ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เอนำรถ Honda Civic นะคะ ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยนะคะโฉม FC เป็นรุ่น 1.8 ตัว EL ปี 2016 นะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ทางโชว์รูมนะคะ มีการปรับราคาพิเศษนะคะ จากราคา 635,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราปรับราคาเหลืออยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ราคานี้ของเราจัดโปรโมชั่นเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถรุ่นนี้เนี่ยสามารถกู้ยอดเต็มได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า แล้วก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะของเครื่อง 1,800 นะคะ หรือตัว EL ออปชันก็คือจะครบเลยนะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็หน้าจอสัมผัส เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถกันก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบคันกันก่อนนะคะรถคันนี้นะคะเพิ่งจะทำความสะอาดนะคะ ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็นำขึ้นมาจอดโชว์นะคะ บนชั้น 2 ในโชว์รูมที่มีห้องแอร์นะคะ ตัวรถเนี่ยทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการตรวจเช็คนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ อย่างคันนี้ก็น้ำมันนะคะ สามารถเติม E85 ได้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ สีดำ ภายในสะอาด เบาะนะคะ ไม่มีรอยยับหรือรอยขาดนะคะ ค่ะหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ก็สามารถเข้ามาตั้งค่านะคะเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ส่วนเครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ USB นะคะบลูทูธนะคะ ก็จะมีปุ่มกดรับสายโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ HDMI ได้ด้วยนะคะ ค่ะก็ สำหรับลูกค้านะคะที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ตัว EL เอกก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางโชว์รูมนะคะ มีคันนี้รุ่นนี้เข้ามาคันเดียวเลยนะคะ เข้ามาชมรถก็สามารถติดต่อเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ อยู่สาขาพัฒนาการ รถทุกคันที่เป็นรถมือสองนะคะ ทางโชว์รูมเนี่ยมีการคัดนะคะ แล้วก็ ตรวจเช็คนะคะ ระบบต่างๆ ระบบไฟฟ้าช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ประวัติก็สามารถพาลูกค้าเปิดประวัติได้เลยนะคะ เพราะว่าของทางเรานะคะจะเป็นโชว์รูม Honda เองเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ